ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้งัวงามน่าเลี้ยงนะครับ เกรดสูงๆ ขึ้นมาอีกเด้อครับพี่น้อง คอกของพ่อสิทธิ์เนาะ หรือพ่อสิทธิ์ฟาร์มครับ กะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้เป็นเสาร์วันศุกร์ที่ 21 นะครับ เดือนกุมภาพี่น้อง มีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้อง ทั้งหัวโล้นทั้งแม่ลูกเฟรมใหญ่นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีทีเด็ดชุดตั้งฟาร์มนะครับพี่น้องครับ สามแม่ลูกโตแม่ทั้งสองนะครับพี่น้องครับ ชุดใหญ่มื้อนี้มีให้นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่ พิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ เอาแม่ลูก นี่ที่ว่าเป็นสามแม่ลูกนี่นะครับเด้อ นี่ลูกตัวใหญ่เพิ่นอยู่นี่ครับ แล้วก็แม่ลูกที่มันคลอดใหม่นะครับ เลยทันออกมา เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปเบื้องหน้าคอกนะครับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันเด็ดแท้ ผู้ใดอยากจะได้ เอา ก่อนอื่นไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ของอาจารย์บุญชูทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผม สำหรับมื้อนี้เฮาเอาจัดเต็มก็ครับผม ของสวยๆ งามๆ ครับผม
ครับ
ไอ้พิกัดฟาร์มเฮาครับ อยู่ที่บ้านโนนแต้ครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคามครับ เบอร์โทรก็ 092 ครับ 434 5192 ครับ อีกเบอร์ก็ 0878641623 ครับ เฟซบุ๊กพัดออนิววัวงามสารคามครับผม
ครับ
สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ส่งจริงขายจริงทุกตัวนะครับ บ่ได้หลอกลวงครับผม
เออ
ครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสาน
ส่งฟรีทั่วอีสานทุกตัวครับ ขายจริงส่งจริงครับผม
เอาตัวแรกเบอร์ 1 เอาใส่
เอานี่เลยครับ เอาแม่หัวโล้นครับ
เอาแม่หัวโล้น เอาแม่นี่แม่งามๆ เด้อครับพี่น้องให้ลูกเป็นลูกตัวผู้เฮ็ดเขาแล้ว
ครับผม
ครับ ลูกก็งามคือกันนะครับเนาะ กะเบิ่งแล้วกะน่าจะเป็นงัวท้องลูกแรก
ท้องแรกครับผม
นี่ตัวแม่เพิ่น ครับ แม่นอกตั้งดีครับ แม่นี่ไซส์สูงเท่าไหร่ครับนี่
140 บวกๆ อยู่ครับ
อันนี้ 140 กว่า ลูกจักเดือน ลูกพ่อใดครับ
ลูก KF31 ครับตัวนี้ครับ
KF31
ครับผม ประมาณ จักเดือน 3 เดือนครับ
3 เดือน เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 35,000 บาทครับ
35,000 แม่ท้องว่างเนาะ
ครับผม ท้องว่าง
ตำหนิบ่มีหยังเนาะครับ
แม่เพิ่นหัวโล้นธรรมชาติ
บ่มีเขา
แม่นครับ
โอ้ ตัวนี้แม่หัวโล้นบ่มีเขาเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันหัวโล้นพี่น้อง เออ นี่เลือกเอานะครับ ตำหนิไม่มี ต่อได้ ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ
แม่นครับผม
นี่ผู้ใดหาแม่บอกงามๆ สักตัวหนึ่งนะครับ อยากได้หัวโล้นเก่าคู่นี้ไปนะครับ
นอกเพิ่นตั้งดีครับผม
นอกตั้งดีนะครับ นี่ ถือว่าให้ลูกงามส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งผลงานนะครับเนาะ นี่กะอีกบ่โดนกะสิทับได้แล้วล่ะแม่เพิ่นนะพี่น้อง แม่นครับผม นี่เบิ่งทั้งท้ายใส่กันทั้งแม่ทั้งลูกเบิ่งชัดๆ เอาลูกนี่ไข่สองดำนะครับพี่น้อง แม่นมกะบ่น่าจะมีติ่งหยังเนาะ
ครับ บ่มีครับผม
กะด้านซ้ายกะบ่ปานบ่ดังนะครับพี่น้องเด้อเบิ่งด้านเดียวแล้วนะครับ
ครับ
นี่แม่สูงใส่ 140 กว่านะครับ
ครับ 42 43 ได้ครับผม
43 น่าจะได้นะครับพี่น้อง เป็นแม่โบดนะครับพี่น้องครับ ลูกกะแดงเข้มแดงโบดนะครับ อ่ะ นี่ เบอร์แรกเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องครับ หูสั้นๆ ทรงอย่างงาม เดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังของแม่เพิ่นนะครับเนาะ แม่เพิ่นหลังไอ้เปส่ำใดเบิ่งเอาพี่น้องครับ อ่ะ ตำหนิไม่มี เอาชุดแรกนะครับ ชุดที่สองครับ
เอานี่เลยครับผม กินนมอยู่นี่ครับ
อ่ะ กะแม่ลูกอีกคือกันนะครับพี่น้องครับ ชุดที่สองนะครับเนาะ เนาะ สิพาอวยให้เบิ่งให้แสงนะครับพี่น้อง อ่ะ ให้เพิ่นจับอวยอีกนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูก
แม่ลูกผู้ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ตัวผู้หรือตัวแม่
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับ แต่ว่าแม่ใหญ่แดงคักๆนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวอวยลูกเพิ่นก่อน
นี่ เอาไว้ใส่ นี่แหละ เอา โอเค เบิ่งแม่ก่อนก็ได้
เอาเบิ่งแม่ก่อนครับผม
เอาแม่ตัวนี้ยาวๆ ตัวนี้น่าจะใส่ 145 โดยประมาณนะครับ
แม่นครับ
ลูกตัวผู้คือกัน
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วตัวนี้
ลูก 3 เดือนส่ำกันเลยครับผม
ลูก 3 เดือน ลูกแรกคือกันเนาะ
ครับผม
ลูกแรกคือกันนะครับพี่น้อง เดินยัดหน้ามาอีกลูก อย่าไปหลบมุมนะ หลบแสง
เบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับ
เบิ่งแม่ก่อน แม่ยาวๆนี่แหละครับ
งัวลูกแรกครับผม
ลูกแรก เอาเบิ่งแม่เด้อครับเด้อ เอาเดินมาอีกพ่อ เดี๋ยวจะเอาลูกมาทางนี้นะครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวสิรอถามราคาให้มันคู่กันกันพี่น้อง เดินมาลูก เอา คู่นี่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ส่ำกันเลยครับผม 35,000 บาท
35,000 เลือกเอาพี่น้องมาคู่ใด
ครับผม
ลูกผู้ทั้งสองคู่แดงเข้มนะครับ แต่ว่าคู่นี้สิใหญ่กว่านิดนึงนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม สดดี
เขาตัวปูนิดนึง เป็นงัวลูกแรกคือกัน เบิ่งมุมนี้แล้ว เดี๋ยวเบิ่งชัดๆด้านหน้านะครับพี่น้อง ผู้ใดหาแม่ลูกผู้อยู่มีให้สองคู่นะครับ ให้ลูกงามสุดโตนอกตั้ง
ครับผม
สีบ่ปานบ่ด่างนะครับ ขาวๆอยู่หลังแม่เพิ่นก็คือขี้นกนะครับพี่น้อง
ครับ
เป็นนกเจ้าพี่น้องครับ เป็นนกเจ้าเด้อขี้ไทยนั่น นี่นะครับ นี่เบิ่งกันยาง เอาปล่อยไปเลยครับ ปล่อยเลย นี่นะครับ นี่ โอเคนะครับ คู่ที่สอง เดี๋ยวผมพยายามสิไล่ให้น้องเดินวนซ้ายไปเด้อครับพี่น้องเด้อ เห็นชัดไป เอา เล็บบ่มีปัญหาดอกครับ เอาย่างไปอีกลูก เดี๋ยวสิเบิ่งทางซ้ายของแม่เพิ่นนะครับเนาะ ว่าแดงส่ำใดนี่ แดงแบบบ่ปานบ่ด่างนี่แหละครับผม นี่นะครับ แดงแบบบ่ปานบ่ด่าง อ่ะ นี่เอาเบิ่งด้านซ้าย อ่ะ นี่ เอาคู่ที่สามครับบัดนี้
เอานี่เลยครับผม
อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ที่สาม คมใหญ่ๆเด้อครับพี่น้อง
คมใหญ่ครับ
เดี๋ยวบุญชูเดินถอยไปอีกเกิน อ่ะ คู่ที่สาม
เดี๋ยว
แม่บักอย่างใหญ่เด้อครับพี่น้อง เอาปล่อยเลยก็ได้ครับ เอามันยืนธรรมดาชาตินี่แหละ
ได้อยู่ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับเด้อ ให้เพิ่นจับไว้ให้ ท่าน แม่ไว้ท่านนี้ก็ได้ครับผม โอเค เอาจอด โอเคแล้ว เอามุมนี้
ครับผม
เอาลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ 5 เดือนครับ 4 ถึง 5 เดือนครับ
ลูกประมาณ 5 เดือน นี่แม่ใหญ่คักนะครับ แม่นี่สูงเท่าไหร่
150 บวกบวกอยู่ครับ
150 กว่า
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งลูก ลูก 5 เดือนแดงเข้ม ลูกพ่อใดครับ
ลูกไอ้ช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับผม
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับ คมบักใหญ่เลยพี่น้อง ประมาณ 5 เดือนแม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
42,000 บาทครับคู่นี้
42,000 นะครับพี่น้องคมบักใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม คมบักใหญ่
นี่เบิ่งลูก เอาลูกตัวแม่เด้อครับนี่
ตัวแม่ครับผม
เอาหางใหญ่ๆนะครับเนาะ ลูกตัวแม่ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ลูกตัวแม่นี่เบิ่งท่าแม่ยืน มันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวพอเราไล่ลูกมาทางนี้ให้นะครับเนาะ เดี๋ยว 42,000 พี่น้องจะได้งัวใหญ่ใส่ 150 กว่าโอเค จอดกันมาในลูกอยากให้เห็นมุมเที่ยงๆนี่ 42,000 สมบ่สมครับเบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับเนาะลูกแดงเข้มแดงใหม่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวที่พาเบิ้งหน้าแม่นะครับ อ่ะนี่แหละเฟรมใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะหน้าตาเทียบกันเอาเบิ้งได้หลายมุมใส่กัน นี่
เป็นลูกกระทบแล้วครับ
เป็นลูกกระทบใหญ่ๆนะครับเนาะ
โค้งใหญ่อยู่แล้วครับโครงสร้างเพิ่น
ลูกนี่แดงคักแดงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอาเบิ้งหลายๆมุมนะครับพี่น้องครับ นี่ดูโคนหางบักย่างใหญ่ได้ล่ะเป็นงวดแดงบด ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะโคมที่3แล้วเอาเดินวนจักรอบหนึ่งครับบัดนี้ นี่ เดินวนเดินวนนะครับ นี่แม่ก็มีปานอยู่ตรงหนอกนิดนึงนะครับแต่ว่าลูกกะบ่มีดอกมีนิดเดียวนะครับพี่น้องกับมองเดียวกันนี่แหละนี่แต่ว่าใหญ่เด้อครับด้วย 42,000
ครับผม
42,000พี่น้องส่งทั่วไทยนะครับต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ นี่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้นะครับโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ เบิ้งมุมนี้แล้วไปเบิ้งคู่ที่4ครับ
เอาที่เด็ดครับคู่ต่อไป
ชุดต่อไปคู่ที่4ทีเด็ด ลูกบักอาญาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวเด้อไล่ตัวผัวก่อนนะครับ นี่ตัวหนังหนาๆนี่นะครับตัวสีนวลนี่ครับผม เป็นลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ครับผมลูกตัวแม่
เกิดจากแม่ใหญ่ๆนี่แหละครับ นี่ แม่ใหญ่แม่นี่สูง150
150บวกครับผม
150กว่านะครับ เว้ยเข้ามาลูกเว้ยเข้ามา นี่ลูกตัวแม่จักเดือนแล้ว
ได้2 เดือนครับผม
ลูกพอไหนครับ
VL ครับ
VL ลูกตัวแม่
ครับผม
ลูกที่ไหนของแม่นี่ครับ
ว่าลูก2ครับตัวนี้
ลูก2เอาครบนี่เท่าไหร่ครับ
59,000 บาทครับ
59,000อันนี้แม่ท้องว่างอยู่ด้วยครับ
ท้องว่างครับเป็นสัตว์รอบนึงครับอาจารย์
เป็นสัตว์รอบนึงแล้วนะครับเอาเบิ้งมุมนี่ก่อนนะครับพี่น้องใหญ่ครับ
ก็ยุ่ยๆเลยครับลูกเพิ่น
หนังข้อบักหนาแผ่นหลังยางแตกนะครับพี่น้องครับเอาให้เบิ้งลูกผลงานลูกนะครับเนาะนี่เบิ้งหน้าตาแม่ย่างหนาย่างลึกด้วยครับพี่น้องเอา ดูแผ่นหลังของลูกเพิ่นนะครับ หนอกตั้งๆหลังเปๆ เดี๋ยวสิยางอ้อมให้เบิ้งถอยมามุมกว้างๆก่อน
หลังนี่แตก
หนังหนาคักอีหลีพี่น้องครับ
หนาครับผม
ใหญ่ขึ้นสิเป็นรถถังนะครับตัวน้อยๆนี่เบิ้งกล้ามเนื้อเบิ้งกล้ามถ่ายใช่กัน นี่ แม่ใหญ่ๆ <coughs> แม่สูง150กว่าเด้อครับไปหลายแล้วล่ะ
บวกครับบวกหลายเติบครับ
บวกหลายเลยล่ะครับไปหา155พุ่นละแม่นี่ เพิ่งมุมนี่บ่โดนก็ได้ทับดอกผู้ใดเน้นสายแม่บอก โค้งสร้างใหญ่ให้เนื้อหนังลูกมาหลายกะเอาตัวนี้ไปพิจารณาครับพี่น้องนี่เบิ้งกล้ามท้ายลูกไหมพี่น้อง
ครับ
นี่เบิ้งแผ่นหลังอ้วนยัวเบิ้งไอ้ลึงนะครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ้งลูกเบิ้งชัดๆนะครับ เดี๋ยวสิถอยมาไกลๆให้เบิ้งนะครับพี่น้องนี่59,000ต่อเอาแล้วก็มาเบิ้งตัวจริงนะครับบัดนี้ชุดต่อไปเป็นชุดนี้เนาะ
ชุด สามแม่ลูกครับผม
สามแม่ลูกเดี๋ยวให้เบิ้งไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับเด้ออันนี้คือลูกตัวใหญ่เพิ่นนะครับ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวแม่นะครับนี่แหละสีมันนี่แม่ข้างใหญ่ครับนะครับกับลูกอีกตัวแม่เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปใส่กันนะครับ
ที่แรกว่าสิมาเปิด2ได้3ครับอาจารย์
มันเล่นออกก่อน
ครับ
มันเล่นเป็น3ได้3พี่น้อง
3ได้3แล้วครับ
ได้ตัวแม่สู่ตัวเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปหน้าคอกน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตัวนี้สูง140บวกๆแล้วล่ะ
ลูกเคฟ72ครับตัวนี้ครับ
เคฟ72
แม่นครับ
นะครับ
14 เดือน
14 เดือนนะครับพี่น้องนี่หนังหนาเดี๋ยวจะพาไปเบื้องหน้าคอกครับอ๋อพี่น้องครับจังที่จะบอกไว้นะครับเนาะเสี่ยวมาใส่ชุดแม่ลูกหน่อยให้เบิ้งนะครับนี่แม่สาวตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ครับผม ลูก2ครับตัวน้อยครับ
ตัวน้อยนี่ลูก2
ลูกตัวแม่นะครับ
อันนี้เพิ่งคลอดเป็นตัวแม่นะครับลูกของพ่อใดนี่
ครับ ของไอ้นี่ครับของไอ้อันยังก่อน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวทำเป็นขึ้นก่อนนะครับเนาะแต่ว่าแม่ใหญ่บักคักนะครับ
อาปาเช่ครับผมจำได้แล้ว
ปอเช่นะครับ
อาปาเช่
อาปาเช่
115ครับผม
อาปาเช่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เอาตั้งลูกตัวใหญ่นี่สูง140กว่าเลยเด้อครับ
ครับผม
แม่นี่สูง150กว่าได้นะครับเนาะนี่อันนี้คลอดเมื่อคืนนี่เด้อครับพี่น้องมีเอกสารครบชุดใหญ่
ยังมาถึง24ชั่วโมงเลยครับนี่
บ่ถึง24ชั่วโมงซ้ำพี่น้อง
ครับผม
เอานี่นะครับงบบ่ให้เด้อพี่น้องครับแต่ว่ามันก็สินั่นลูกนิดนึงนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งมุมนี่ชุดนี้ชุดใหญ่เอาแม่ยาวเดี๋ยวเด้อพี่น้องอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวถ้าที่ถามให้ผู้ใดอยากแยกถามเอาเด้อครับคู่นี่ชุดนี้เท่าไหร่ครับ3ตัวนี่
89,000 บาทครับผม
89,000เด้อครับเด้อ
ครับผม
89,000นะครับเนาะ
89,000 บาท
อ่ะ89,000เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกนี่นะครับเนาะนี่89,000นะครับนี่อยากแยกถามเอาเด้อพี่น้องครับสิบอกราคารวมเลยนะครับเนาะ89,000นี่ผู้ใดมักตัวนี่ถามเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ89,000นะครับเอานี่ชุดนี้ล่ะนี่ลูกตัวนี้งามๆนะครับเดี๋ยวยังไปเบิ่งใส่กันเอานะครับนี่เงาหางใหญ่ๆนะครับชุดนี้สวยๆให้ลูกแดงเข้มครับว่าพี่น้องอันนี้เป็นลูกตัวไหนของเพิ่นนี่ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับผม KF72
KF72 นะครับเบิ่งชัดๆ
ครับ ลูก2เป็นอาปาเช่ครับผม
อาปาเช่เบิ่งเงาหางนะครับเนาะ
ครับ
เอาเกิดไหมท่านพ่อ24ชั่วโมงอยู่พี่น้อง
ครับผม
89,000นะครับนี่เบิ่งแม่เพิ่นบักใหญ่เด้อครับนี่ลูกเพิ่นแข้งขายาวๆพี่น้องเอาปล่อยเลยพ่อบัดนี้นี่สายสะดือท่านนี่พี่น้องเป็นๆอยู่นั่นนี่เอานี่นะครับนี่เบิ่งเอานะครับชุดนี้อย่างเด็ดมาเบิ่งหน้าคอกได้นะครับเนาะ
ครับผม
ก็
ต่อไปจะเป็นเปิดเลื่อนลอยครับผม
ต่อไปสิพาเบิ่งในคอกเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
นี่นะครับเดี๋ยวจังเบิ่งกันมีเดือนลอยในคอกอีกชุดหนึ่งอยู่นี่เอาเข้าคอกลูกไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูชุดเลือดร้อยครับ พี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งแม่ลูกเลือดร้อยอยู่ในคอกนะครับ ลูกตัวผู้งามๆเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาลูกนี่จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ 4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่า
ครับผม
ลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกประมาณลูกที่ 3 ที่ 4 นี่แหละครับ
ลูกที่ 3 ที่ 4
ครับผม
แม่นี่ใส่ 150 ได้อยู่เนาะ
แม่นครับ
ครับผม ลูกพ่อใดครับ
ลูกไอ้ V8 ครับ 724/8
ลูก V8 นะครับ ผู้ใดอยากได้งัวเลือดร้อยนะครับเนาะ อันนี้แม่ทับไปนี่ครับ
แม่ทับแล้วครับผม รอผ่านรอบ
อันนี้แม่ทับก็พ่อใดให้ครับ
ผมใส่เคฟ 72 ให้ครับผม
โอ้ ใส่สีประดู่ให้นะครับ
ครับผม
ลูกแข็งแข็งนะครับ นี่เบิ่งเงาหางเบิ่งมันไทย
ครับ
เอาโคมนี่คู่นี่ตัวจริงไงเด้อครับพี่น้อง ว่าเบิ่งตัวจริงเอา สำหรับผู้หางัวเลือดร้อยพร้อมใบเอกสารครบ
เอกสาร
คู่นี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เอาบอกราคาขายครับ 79,000 บาทครับผม
79,000 คือหม่องเอาเด้อพี่น้อง
แม่นครับผม
ออกค่ารถเอานะครับ
ครับ ส่งฟรีอีสานครับผม
ส่งฟรีอีสานพร้อม 79,000 นะครับเนาะ งัวบ่มีตำหนิหยังนะครับเนาะ
มีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนิ สวยๆ เลยล่ะพี่น้อง ตัวจริงบักใหญ่เลยนะครับ
ลูกเพิ่นกำลังสิออกบดครับผม
โอ้ ลูกกำลังสีเทาขึ้นตัวพี่น้อง
แม่นครับผม
เออ นี่ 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 เบิ่งหลายๆ มุมเสียกัน ผู้ใดมักเลือดร้อยชุดใหญ่นะครับเนาะ 79,000 หม่องเอา ส่งฟรีทั่วอีสาน
แม่นครับผม
หางบักยาวเลยเด้อครับพี่น้อง เออ นี่ลูกเพิ่น
ลูกแขนดีครับ
ลูกแขนดีครับ ผู้ใดหาพ่อพันธุ์สายเทาอยู่ตัวนี้เลยล่ะ ตัวเถิกเด้อครับ
4 เดือนกับประมาณ 10 กว่ามื้อครับผม
4 เดือน 10 กว่ามื้อ
ครับผม
เอา บ่ได้เห็นในอีกคอกหนึ่งก็มีอยู่เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
หัวโล้นบักใหญ่เลย อันนี้ก็ปานเลือดร้อยคือกันครับ
ลูกเคฟ 31 ครับ ลูกผู้กันครับ
อันนี้ลูกผู้จักเดือนแล้วบุ
ได้บ่ถึง 2 เดือนหรอกครับ
บ่ถึง 2 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
เขาบ่ได้ยินบ่
เขาได้ครับ เขาได้
เดี๋ยวหาปองเขากันพี่น้อง
ครับ
แม่นี่ใส่ 150 คือกันนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ แม่ใส่ 150 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ผมขอมาเบิ่งทางนี้กัน เออ ไป ลูก
เคฟ 31 ครับผม
เคฟ 31 นะครับ โอ้ นี่พี่น้อง ลูกบักหนาเลย
ลูกหนาครับผม
ลูกจักเดือนแล้ว
ลูกประมาณ 2 เดือนเศษๆ แล้วครับ
ประมาณ 2 เดือนนะครับ
พอออกเดือนธันวาครับผม
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ 77,000 ครับผม
คู่นี้ 77,000 นะครับพี่น้อง
ครับผม
77,000 นะครับเนาะ
ครับ
นี่ คู่ใหญ่ๆ นี่แหละ เอามาเลือกเอาพี่น้องครับ
แม่นครับ มาเบิ่งหน้าคอกได้
มาเบิ่งหน้าคอกเอา
เก่งนะครับ
เออ เอา นี่ ลูกเก่งนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ ผู้ใดมักงัวหัวโล้นใส่ใหญ่
ลูกสองนะครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่สอง ตัวนี้ก็ใส่ 150 ด้วยครับ ยางยาวเลยพี่น้อง
ครับ
ผู้เราเห็นว่ามัน เอา เออ เดี๋ยวนะ ผมหามุมกัน
ใครได้ออกคอก
มันย้อนแสงพี่น้อง ครับ เอา มาเลือกเอา
ครับ
ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
ครับ มาเลือกเอา ใครชอบชุดใหญ่นะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ